สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนไผ่บ่ม่วน เฮาม่วนครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จะพาพี่น้องมากินข้าวตอนครับผม ขณะนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงวันเที่ยงตรงนะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็มีเมนูครับผมนี่ครับ อันนี้กินส้มหมกพี่น้องนี่ นี่นะครับ กินส้มหมกนะพี่น้องเนอะครับ กินส้มหมกครับ อันนี้จะเป็นต้มหน่อพี่น้องนะต้มหน่อครับ หน่อบ้านเราเนี่ยครับผมนะ ต้มหน่อแล้วที่ขาดไม่ได้พี่น้องเหยนี่ ก็จะนี่ครับผม ครับน้ำพริก ตาแดงกับลุงหนานครับผมอร่อยที่สุดในสามโลกอร่อยถึงดาวเนปจูน ถ้าใครฮู้คือจิมถ้าบ่ได้กินจะไปฟั่งตายนะครับ มันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อนะครับ วันนี้มีเป็นข้าวเจ้าข้าวนึ่งพี่น้อง เอาข้าวนึ่งนะปั้นเนอร์นะพี่น้องบดวินะเหมาะนั่น น้ำพริก ตาแดงลุงหนานพี่น้อง เหมาะขนาดนั้น หน่อต้มพี่น้อง เป็นบุญเด็กบุญแต่เนอะกับน้ำพริกนี่นะ มันจึงเหมาะขนาดอ่ะ มันจึงล้ำขนาดพี่น้องเจื้อนานกา ถ้าอันใดที่ผมว่าล้ำแล้วมันแน่นอนนะครับ เนาะ กินส้มหมกพี่น้องเนอะ เน็ตขนาด จ้อนมีบัจจัย ใช้มือ สมัยแม่อุ้ยอยู่อ่ะแม่อุ้ยกินข้าวนะใช้มือนะ เน็ตขนาด สั่งมาได้เด้อพี่น้องเนอะ นี่นะครับ ลุงหนานน้ำพริก ตาแดงครับผม ขายบ่แปงครับ 15 บาทครับผม ครับ บนห้างก็มีขาย ต๋ามกาดต๋ามลีก็มีขายครับ แถวๆ อำเภอสันทรายเนาะ ครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ 15 บาทครับผม ครับ เนี่ยพี่น้อง ตื้นหน่อก่อน เหมาะขนาดอะ กิ๋นแล้วมันยั้งบ่ได้พี่น้อง เพราะมันลำ นี่นะ จ๊อนมี จ๊อนมี เก็บไปใช้ มันบ่เท่ กิ๋นส้มงบ หน่อกับน้ำพริก คำโตๆ อ่ะ แป๋งกล้องมุมเดียวกับพี่น้องเนอะ บ่ขยับกล้องไปไหนละ คือเข้ากำลังลำ โอ้ เหมาะแต๊ๆ เฮ้ย พี่น้องเฮ้ย หน่อต้ม เอาน้ำปูเข้าไปสักหน่อยนะ ไปก่ะ นี่ก็ของกิ๋นบ้านเฮาพี่น้องเนอะ นี่น้ำปู เจ้าหมูก็ฝากมา ฝากมาหื้อจิม เอากำมา สมมุติว่าเฮาเอาน้ำปูนี่เนาะ เอาน้ำปูเนาะ มากับน้ำพริกลุงหนานนี่เนาะ ลองก่อนนะ เข้ากั๋นเฮ้ย เหมาะ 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 หน่อต้มนี่นะ เอาแพ็คน้ำปูให้หน่อยนะ มันได้กลิ่นน้ำปูขึ้นฮูดัง กลิ่นมันเน็ต กิ๋นแบบคนบ่าเก่า กิ๋นแบบคนโบราณ แม่อุ๊ย สมัยแม่อุ๊ยยังมีชีวิตอยู่เนาะ อุ๊ยคำ แม่อุ๊ยคำนะ จะใจ๊มือกิ๋นกับข้าว จะใจ๊จ๊อนเฉพาะตักแก๋งด้านนะครับ โอ้ หันเปิ้นกิ๋นแล้วเป๋นดีลำดีๆ เฮาก็ลองมาลองมันใหญ่เนาะ ลำไปเถอะ มันได้รสชาติแหมอย่าง มันได้นี่แหมอย่างพี่น้องเอ๋ย น้องมันอย่าง ได้อรรถรสเนาะ อรรถรสแหมอย่างเนาะ สมัยบ่าเดี่ยวเขาว่าอรรถรสอี้ละ ละอ่อนว่านะ มันก็เหมาะ หน่อเสี้ยงเป๋นหางเป๋นหางเน่อ เดี๋ยวก็เข้ากับน้ำพริกลุงหนานนี่นะ <coughs> สำลักความอร่อย เนาะ ครับ น้ำหูน้ำต๋าไหลหมดนะครับ เนาะ อันนี้มีออเดอร์แล้วครับ มีเจ้าของละ ใครจะสั่งจองสั่งหยังมาโทรมานะครับเนอะ เบอร์โทรมีบนฝากระปุก มีใต้คลิปนะครับเนอะ มีใต้คลิปนะ เฮ้ย กระแดง กิ๋นส้มมกนะฮะ อยู่ง่ายกิ๋นง่ายพี่น้อง สมัยบ่าเดี่ยว ทำตัวรวยจะจน ทำตัวจนจะรวย ก็ทำตั๋วจ๋นมาหลายปี๋แล้วนะ บ่รวยสักเตื้อ บ่าลางจะมารวยกับน้ำพริก ตาแดงอีกอะ ครับ น้ำพริก ตาแดงลุงหนานนะพี่น้องเนอะ นะ แอดเดียวนะ กิ๋นได้ทั้งครอบครัวนะ ป้อแม่ลูกกิ๋นได้หมด ก็เหมาะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วน ขอลาไปก่อนเนาะ ฝากน้ำพริก ตาแดงไปตวยนะครับผม ไว้ตวยในอ้อมอกอ้อมใจ๋ท่านนะครับ กระปุกละ 15 บาทเต้าอั้นนะครับผม นกลาป่าไม้ ป๋าสั่งลาหนอง นกเขาลากอน ดอนขอลาห้าง เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ใผบ่ม่วน เฮาม่วน สวัสดีครับ